สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาท่านมาเที่ยวที่ เทือกเขาสุริยันจันทรานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่มณฑลเสฉวนประเทศ จีนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าถึงความฝันนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับฝันว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ อุ้มผู้หญิงท้องที่ตายแล้วนะครับ เข้าไปในโลงศพเอาไปวางไว้ในที่โลงศพครับ ก็ จะถามเพื่อนๆหรือฝากถามแฟนคลับทุกคนว่าจะแปลเป็นเลขอะไรนะครับ ส่วนผมเองนะครับผมจะได้แปลเป็นเลข 544 544 นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็แปลเป็น 542 542 ก็ ฝากเพื่อนๆนำไปเป็น แนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อาจจะโชคดีก็ได้ สุดท้ายนี้ก็ ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่านแฟนคลับทุกคนนะครับจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ